สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ We Are Soldiers รายการที่จะนำเสนอภารกิจสำคัญของทุกเหล่าทัพ เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชน วันนี้กับดิฉันปวีณาศรีบัวชุมค่ะ และในวันนี้กองทัพบกได้จัดกิจกรรมธำรงรัฐพิพัฒน์ไทย บรรยายประวัติศาสตร์ชาติไทยให้กับกำลังพลและครูฝึกนักศึกษาวิชาทหาร ให้ได้เข้าใจความเป็นมาของประวัติศาสตร์ชาติ การสร้างชาติ และได้เกิดความรักความภาคภูมิใจในบรรพบุรุษ รวมถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ไทยค่ะ ที่อาคารเบญจรังสฤษฎิ์สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบก เป็นประธานในกิจกรรมธำรงรัฐพิพัฒน์ไทย ซึ่งกรมกิจการพลเรือนทหารบกจัดขึ้น โดยมีคณะผู้บังคับบัญชาระดับสูงของกองทัพบกเข้าร่วม ซึ่งได้มีการบรรยายประวัติศาสตร์ชาติไทย ให้กับกำลังพลของกองทัพบก และครูฝึกนักศึกษาวิชาทหาร ให้ได้มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง เกี่ยวกับความเป็นมาของประวัติศาสตร์การสร้างชาติ ตั้งแต่สมัยอยุธยา ต่อมาจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์จนมาถึงปัจจุบัน การพัฒนาการนำพาประเทศชาติให้ผ่านพ้นวิกฤตในช่วงเวลาต่างๆ และทำให้ผู้เข้ารับฟังบรรยายได้เกิดความรักและความภาคภูมิใจในบรรพบุรุษ ที่ร่วมสร้างชาติบ้านเมือง และพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ไทย โดยมีรองศาสตราจารย์ ดร.ปรีดี พิชภูมิวิถี จากคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดล และพันเอก ดร.สรศักดิ์ งามขจรกุลกิจ อาจารย์พิเศษกองวิชาประวัติศาสตร์โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า เป็นวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิและมีผลงานที่ทรงคุณค่า มาถ่ายทอดเพื่อให้เกิดจิตสำนึกและหวงแหน จงรักภักดี พร้อมธำรงรักษาไว้ซึ่ง3สถาบันหลักของไทย คือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ อันเป็นการธำรงรัฐพิพัฒน์ไทย ให้มีเสถียรภาพความมั่นคงและยั่งยืนตลอดไป นอกจากนี้กองทัพบกได้จัดกิจกรรมคู่ขนาน ซึ่งเป็นกิจกรรมการถ่ายทอดเรื่องราวและประสบการณ์ แห่งพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ที่มีพระมหากรุณาธิคุณต่อปวงชนชาวไทยมาโดยตลอด ให้กับบุตรของกำลังพลสังกัดกองทัพบก ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลผ่านการบอกเล่าเรื่องราวจากผู้ผ่านการอบรมจิตอาสา 904 หลักสูตรหลักประจำรุ่นที่ 2/61 เป็นเบ้าเป็นแม่พิมพ์ และผู้นำเยาวชนจิตอาสา ที่เคยมีโอกาสได้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมโครงการค่ายผู้นำเยาวชนจิตอาสา Love Camp ที่ศูนย์ฝึกโรงเรียนจิตอาสา 904 บางเขน นอกจากนี้ได้รับเกียรติจากทีมนักแสดงภาพยนตร์เรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรมาถ่ายทอดเรื่องราวของวีรกรรมของสถาบันพระมหากษัตริย์กับบรรพชนไทยที่ร่วมการรักษาเอกราชของชาติไทยมาอย่างยาวนานได้อย่างภาคภูมิใจไม่ว่าจะเป็นพลตรีวันชนะสวัสดีที่รับบทเป็นสมเด็จพระนเรศวรพลตรีวินไทยสุวารีที่รับบทเป็นสมเด็จพระเอกาทศรสพร้อมทั้งนักแสดงคนอื่นๆด้วย จากนั้นผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานมอบทุนการศึกษาแก่บุตรของกำลังพลในสังกัดกองทัพบกทั้งข้าราชการลูกจ้างประจำและพนักงานราชการในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลจำนวน 229 ทุนพร้อมกับพบปะพูดคุยกับบุตรของกำลังพลอย่างเป็นกันเองโดยทุนแบ่งเป็นระดับประถมศึกษาถึงมัธยมศึกษาตอนต้นทุนละ 2,000 บาทจำนวน 109 ทุนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายถึงประกาศนียบัตรวิชาชีพทุนละ 3,000 บาทจำนวน 79 ทุนและระดับปริญญาตรีทุนละ 5,000 บาทจำนวน 41 ทุนทั้งนี้กองทัพบกได้ให้ความสำคัญในเรื่องการศึกษาเล่าเรียนของบุตรและประสงค์ที่จะให้ลูกหลานของกำลังพลได้รับการศึกษาที่ดีเมื่อสำเร็จการศึกษาจะได้เป็นคนดีของสังคมเป็นกำลังสำคัญให้แก่ประเทศชาติโดยในปีการศึกษา 2566 กรมสวัสดิการทหารบกได้กำหนดให้มีการมอบทุนการศึกษาแก่บุตรของกำลังพลในสังกัดกองทัพบกจำนวน 2,191 ทุนโดยมีเกณฑ์พิจารณาคัดเลือกจากผู้ที่มีความประพฤติเรียบร้อยมีความขยันหมั่นเพียรมีผลการศึกษาที่ดีประกอบด้วยระดับประถมศึกษาถึงมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 1,116 ทุนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายถึงประกาศนียบัตรวิชาชีพจำนวน 800 ทุนและระดับปริญญาตรีจำนวน 275 ทุนในโอกาสนี้ผู้บัญชาการทหารบกได้มอบโอวาทแก่บุตรของกำลังพลเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ทุกคนมีความภาคภูมิใจในตนเองและนำทุนการศึกษาที่ได้รับไปใช้ในการศึกษาเล่าเรียนให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ขอให้ พวกเราเนี่ยพยายามนะตั้งใจ นะรักษา นะความประพฤติความดีความทุ่มเทของเราไว้นะเพื่ออนาคตที่ดีของเลือกเราเองและเพื่อความสุขความภูมิใจของพ่อแม่ นะ และเป็นหลักให้กับ ประเทศในอนาคตนะครับ
หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษได้จัดกิจกรรมกระโดดร่มมิตรภาพสีเหล่าทัพภายใต้กิจกรรมรบพิเศษสัมพันธ์ประจำปี 2566 ค่ะ พลโทณัฐวุฒิ นาคนครผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษเป็นประธานนำผู้แทนหน่วยรบพิเศษจากสี่เหล่าทัพประกอบด้วยหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษกองทัพบกไทยหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ กรมปฏิบัติการพิเศษหน่วยบัญชาการอากาศโยธิน ศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการก่อการร้ายสากล กองกำกับการต่อต้านการก่อการร้าย กองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ กองบัญชาการตำรวจนครบาล กองกำกับการ 3 กองบังคับการสนับสนุนทางอากาศ กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน กองกำกับการต่อต้านการก่อการร้าย กองบังคับการปฏิบัติการพิเศษ กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง รวม 82 นาย ร่วมกระโดดร่มมิตรภาพ 4 เหล่า ภายใต้กิจกรรมรบพิเศษสัมพันธ์ประจำปี 2566 ณ สนามกระโดดร่มทางยุทธวิธีบ้านท่าเดื่อ ตำบลนิคมสร้างตนเอง อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี โดยได้รับการสนับสนุนอากาศยานแบบ MI-17 จากศูนย์การบินทหารบก ทำการปล่อยนักกระโดดร่ม ที่ระดับความสูงจากพื้นดิน 15,000 ฟิต จำนวน 4 เที่ยวบิน โดยผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ได้ร่วมทำการกระโดดร่มกับเพื่อนทหารรบพิเศษทั้ง 4 เหล่าทัพในครั้งนี้ด้วย เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างหน่วยรบพิเศษ ของกองทัพบก กองทัพเรือกองทัพอากาศ และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และประสานความร่วมมือด้านการฝึกศึกษา และการปฏิบัติอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ อันจะเป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติงานร่วมกันในอนาคตต่อไป สำหรับการกระโดดร่มของหน่วยรบพิเศษ ถือเป็นการแทรกซึมทางอากาศด้วยการกระโดดร่ม ถือเป็นคุณลักษณะพื้นฐานของนักรบพิเศษ ที่จะนำกำลังทหารรบพิเศษ และอาวุธยุทโธปกรณ์ เข้าสู่เป้าหมายได้อย่างรวดเร็ว และในวันนี้นะคะกองทัพบกได้ชี้แจงกรณีภาพอาหารประกอบเลี้ยง ของหน่วยกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 151 จังหวัดนราธิวาสหลังจากที่มีผู้นำไปโพสต์ลงในทวิตเตอร์สร้างความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน ด้านพลทหารที่โพสต์ก็ได้กล่าวยอมรับผิดค่ะ ว่าตนเข้าใจผิดค่ะ พลตรีหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกกองทัพบก พร้อมด้วยพันโทสกลมีสำริดผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 151 จังหวัดนราธิวาสได้กล่าวชี้แจงกรณีการประกอบเลี้ยงหน่วยกองพันทหารราบที่ 1 หลังจากมีผู้ใช้โซเชียลนำภาพอาหารที่ใช้ประกอบเลี้ยงเจ้าหน้าที่ทหารของหน่วย ไปโพสต์ในทวิตเตอร์เมื่อ 2 เมษายนที่ผ่านมา จนสร้างความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน โดยพันโทสกลมีสำริดได้กล่าวว่า ภาพดังกล่าวเป็นอาหารที่ใช้ประกอบเลี้ยงเมื่อเช้าวันที่ 23 เมษายน 2566 ประกอบด้วยไข่ต้ม 1 ฟองต่อคน ชานมร้อน 1 แก้วต่อ 1 คน ต้มฟักไก่ และข้าวสวยหอมมะลิ ต่อมามีพลทหารนายหนึ่ง ได้มาขอน้ำซุปที่เหลือจากการประกอบอาหาร เพื่อที่จะนำไปต้มกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเพิ่มเติมจากอาหารมื้อหลัก ซึ่งเจ้าหน้าที่ทหารก็ได้ตักให้นะคะ ก่อนที่จะมีเพื่อนของทหารนายดังกล่าวมาพบเห็น และถ่ายภาพนำไปโพสต์ในโซเชียลมีเดียในเวลาต่อมา เบื้องต้นหน่วยได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนเกี่ยวกับพฤติกรรมตามลำดับ เพื่อพิจารณาในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป ขณะที่ทหารที่นำภาพไปโพสต์ลงทวิตเตอร์ได้กล่าวยอมรับผิดโดยระบุว่าตนเข้าใจผิดและไม่ได้สอบถามเพื่อนให้ดีก่อนที่จะนำภาพดังกล่าวไปโพสต์ลงโซเชียลทั้งนี้อาหารทั้งหมดหักจากเบี้ยเลี้ยงเจ้าหน้าที่ทหารจำนวน70 บาทต่อคนต่อวันเพื่อนำไปประกอบเลี้ยง3มื้อเฉลี่ยมื้อละ23 บาทค่ะ ด้านกรมการทหารช่างได้จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาร่วมกับส่วนราชการหน่วยงานและภาคประชาชนได้ส่งมอบบ้านที่ได้รับการปรับปรุงซ่อมแซมให้แก่คนพิการและกลุ่มเปราะบางที่จังหวัดราชบุรีค่ะ พลตรีมณิษฐ์สิริรัตนากูลรองเจ้ากรมการทหารช่างเป็นผู้แทนเจ้ากรมการทหารช่างร่วมกิจกรรมส่งมอบบ้านให้แก่คนพิการและกลุ่มเปราะบางจังหวัดราชบุรีจำนวน2หลังในพื้นที่ตำบลหลุมดินและตำบลท่าราบอำเภอเมืองราชบุรีโดยกรมการทหารช่างมีส่วนร่วมในฐานะเป็นที่ปรึกษาคณะอนุกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการและกลุ่มเปราะบางจังหวัดราชบุรีภายใต้ศูนย์ส่งเสริมความรับผิดชอบต่อสังคมภาคธุรกิจจังหวัดราชบุรีซึ่งรับผิดชอบดำเนินการพัฒนาและยกระดับคุณภาพชีวิตคนพิการและกลุ่มเปราะบางจังหวัดราชบุรีให้ดีขึ้นโดยสนับสนุนกำลังพลเข้าปรับสภาพแวดล้อมและปรับปรุงซ่อมแซมที่อยู่อาศัยให้มีความเหมาะสมมั่นคงแข็งแรงและปลอดภัยลดการพึ่งพิงจากครอบครัวและชุมชนด้วยการบูรณาการร่วมกับ7หน่วยงานซึ่งที่ผ่านมาได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนมาแล้ว28รายและยังคงมีแผนการดำเนินการในโอกาสต่อไปอย่างต่อเนื่องค่ะ
รู้สึกดีใจค่ะ รู้สึกขอบคุณค่ะ ที่ ได้นี่เท้าไป ห้องน้ำแต่ก่อนนี้เดินไปทางนี้ต้อง เท้า มันลื่นลูกชายก็คอยออกมารับเข้าบ้าน
ขอบคุณทุกคนเลย แต่ทหารนะให้มาก เพราะเขาช่วยจริงๆ เขาแบบว่า ทุกอย่างอะ ทุกอย่างเขาก็เป็นมองจะเจ็บจะไข้อะไรเนี่ย แต่ รักที่สุดอะ <laughs> เหมือนลูก
ด้านหัวหน้าคณะทำงานด้านกิจการพลเรือนกองทัพบกได้ตรวจสอบประเมินผลกองร้อยบรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 11 เพื่อให้มีความพร้อมในการช่วยเหลือประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ พลตรีอานนท์เพชรคำหัวหน้าคณะทำงานด้านกิจการพลเรือนกองทัพบกพร้อมคณะได้ไปตรวจสอบประเมินผลกองร้อยบรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 11 เพื่อให้มีความพร้อมในการช่วยเหลือประชาชนเมื่อเกิดภัยพิบัติโดยมีพันเอกธวัชชัยวรรณดิลกรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 11 พร้อมคณะนำตรวจความพร้อมด้านกำลังพลยุทโธปกรณ์ยานพาหนะและแผนการเตรียมการของกองร้อยบรรเทาสาธารณภัยจำนวน2กองร้อยได้แก่กองพันทหารราบมณฑลทหารบกที่ 11 และกองพันทหารสารวัตรที่ 11 พร้อมชมการสาธิตการฝึกซ้อมดับเพลิงร่วมกับสถานีดับเพลิงและกู้ภัยลาดยาว ในการเป็นผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ดับเพลิง โดยเฉพาะการสนับสนุนรถบรรทุกน้ำ การปิดกั้นสถานที่และการรักษาความปลอดภัยพื้นที่ นอกจากนี้ยังมีการช่วยกรณีน้ำท่วมขัง กรอกกระสอบทราย ลอกคลองระบายน้ำ ตลอดจนอำนวยความสะดวกด้านการจราจรให้กับประชาชนอีกด้วย ทั้งนี้การตรวจสอบและประเมินผลดังกล่าว ถือเป็นการตรวจเยี่ยมหน่วยในพื้นที่กองทัพภาคที่ 1 ครั้งที่ 1 ประจำปี 2566 เรื่องเล่าจากใบแดงวันนี้ขอเสนอตอนจากน้องเล็กกองทัพที่มุ่งมั่นและตั้งใจ บนเส้นทางแห่งความฝัน สู่การเป็นกำลังพลของกองทัพบก ติดตามชมพร้อมกันค่ะ
ตัวผมตั้งแต่มาเป็นทหารใหม่ได้รับการฝึกอย่างเข้มข้นแต่อย่างเหมาะสม ด้วยหน่วยฝึกได้จัดการฝึกทั้งการรบการช่วยรบ
มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และมีความรู้มากขึ้น จนได้รับการเป็นครูทหารใหม่ ผมได้ทำการสมัครสอบคัดเลือก เป็นนักเรียนนายสิบทหารบก
สิ่งที่ผมอยากจะบอกสำหรับคนภายนอก สำหรับงานทหารไม่ใช่งานที่น่ากลัวอย่างที่ทุกท่านคิด พวกเราได้มีการทำงานอย่างเป็นระบบมีการจัดสรรและมีการให้ผ่อนคลายมีการปล่อยพักลาทำให้พวกเรามีกำลังใจในการทำงาน
ซึ่งการฝึกทหารใหม่ มีการดูแลอย่างใกล้ชิด และการฝึกที่เหมาะสม
สำหรับคนที่เรียนไม่จบ ทางกองทัพบกมีการสนับสนุนในด้านการเรียนการศึกษานอกระบบหรือกศน.สำหรับใช้ในอนาคต คนที่อยากต่อยอดก็ได้รับการต่อยอดมีสิทธิสวัสดิการผมขอเชิญชวนทุกท่านให้เข้ามาเป็นทหาร เพื่อร่วมการทำงานทหารจะทำให้ทุกท่านมีความภาคภูมิใจในการทำงาน เพราะงานทหารเป็นอาชีพที่ต้องเสียสละและมีศักดิ์ศรี ผมอยากทำให้ตัวผมภูมิใจและพ่อแม่ภูมิใจครับ
สวัสดีครับกับผมนักเรียนนายร้อยวัชระพลนวลแก้วเป็นอดีตพลทหารกองประจำการผลัดที่2/58 สังกัดมณฑลทหารบกที่ 27 สอบเข้าเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกรุ่นที่ 21 เหล่าทหารราบครับและได้รับโควต้าศึกษาต่อที่โรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 62 นักเรียนนายร้อยจบรรุ่นที่ 73 ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนร้อยพระจุลจอมเกล้าชั้นปีที่ 2 ครับสำหรับความภาคภูมิใจในการเข้ามาเป็นทหารนะครับเริ่มจากการเข้ามาเป็นพลทหารกองประจำการนะครับเป็นการฝึกความแข็งแรงของร่างกายและจิตใจนะครับเป็นการ ช่วยเหลือสังคม ช่วยเหลือประชาชนนะครับ ในระยะเวลาที่เป็นพลทหารกองประจำการนะครับ และได้มีโอกาสสอบเข้ามาเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกนะครับ เป็นการรับราชการนะครับ และเป็นเสาหลักของครอบครัวนะครับทำให้ครอบครัวได้รับสวัสดิการสุดท้ายนี้ขอฝากถึงน้องๆ ที่อายุครบกำหนด และต้องการรับราชการในกองทัพบกนะครับ ให้เข้ามาเป็นครอบครัวกองทัพบกด้วยกันครับ การเป็นทหารไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดครับ กองทัพบกได้ให้โอกาสเราในหลาย ๆ อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการศึกษากศนจนถึงชั้นม.6 และมีโอกาสสอบเข้าเป็นนักเรียนนายสิบทหารบก และหากได้รับผลการศึกษาดี จะมีโอกาสเรียนต่อที่โรงเรียนร้อยพระจุลจอมเกล้าครับ เป็นการสร้างอาชีพที่มั่นคงและมีเกียรติของวงศ์ตระกูลครับ
ด้านหน่วยเฉพาะกิจสันติสุขก็ยังคงออกช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ ทหารชุดสันติสุขที่ 305 ร่วมกับชุดทักษิณสัมพันธ์ที่ 301 หน่วยเฉพาะกิจสันติสุขจัดชุดหมอเดินเท้าลงพื้นที่พบปะและให้บริการตรวจสุขภาพผู้สูงอายุและประชาชนถึงบ้านในเขตชุมชนบ้านบาดันหมู่ 4 ตำบลลิดล อำเภอเมืองจังหวัดยะลาพร้อมทั้งแจกจ่ายยาเวชภัณฑ์และแนะนำวิธีการดูแลสุขภาพให้กับประชาชนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนลดค่าใช้จ่ายและภาระในการเดินทางไปพบแพทย์สร้างความอบอุ่นใจให้แก่ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ซึ่งแต่ละครั้งที่ชุดหมอเดินเท้าเข้าไปพบผู้ป่วยในโครงการก็ได้มีโอกาสพูดคุยสอบถามสารทุกข์สุขดิบของประชาชนในพื้นที่บริเวณที่เดินทางเข้าไปรักษาอีกด้วยซึ่งจากการปฏิบัติดังกล่าวได้รับการตอบรับจากประชาชนเป็นอย่างดีนอกจากนี้หน่วยเฉพาะกิจสันติสุขโดยชุดควบคุมที่ 953 ยังคงร่วมกับเจ้าหน้าที่อสม.ดำเนินกิจกรรมหมอเดินเท้าเข้าชุมชนบ้านป่าพ้อหมู่ 3 ตำบลลำใหม่อำเภอเมืองให้บริการทางการแพทย์มอบยาเวชภัณฑ์ให้กับประชาชนในพื้นที่กันอย่างทั่วถึงถึงบ้านด้วยค่ะ ด้านชุดสันติสุขที่ 106 ร่วมกับชุดทักษิณสัมพันธ์ที่ 101 และหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 44 ได้พบปะเยี่ยมเยียนให้กำลังใจนางกัญญาเภาอินและนางสุภักดีบุญธรรมซึ่งเป็นครอบครัวของนายนาวีประมลเหยื่อจากเหตุระเบิดบริเวณถนนสายสำคอกแป้นบ้านละหารตำบลแป้นอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่ 15 เมษายนที่ผ่านมาซึ่งทำให้แม่ของผู้เสียชีวิตยังเสียใจจากการจากไปของผู้เสียชีวิตโดยนายต่วนดุลมานะนิแต่ผู้ใหญ่บ้านละหารได้ขอให้ผู้ที่ก่อเหตุรุนแรงและผู้หลงผิดได้หยุดการกระทำที่ส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนทั่วไปทั้งพี่น้องไทยพุทธและไทยมุสลิมพร้อมทั้งให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่รัฐทุกคนที่ปฏิบัติงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยค่ะ ด้านทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 20 ได้ลงพื้นที่สานฝันให้กับน้องๆผู้ยากไร้ในพื้นที่ตำบลกอลำอำเภอยะลังจังหวัดปัตตานีโดยการมอบของเล่นให้กับเด็กหญิงนูเดียอิซาร่าเด็กชายอาซาฮาเตเตเด็กหญิงนูรีฮันมามิงเด็กหญิงวันอุสนาตะเนาะและเด็กชายมูหะมะซอลีฮีนเจหลงตามแนวคิดของผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 20 ในการเติมเต็มส่วนที่ขาดหายของน้องๆที่ด้อยโอกาสเพื่อสร้างความเท่าเทียมทางสังคมสร้างโอกาสและกำลังใจให้กับน้องๆนอกจากนี้หน่วยยังมอบเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นให้กับครอบครัวสร้างความสุขสร้างขวัญและกำลังใจให้กับน้องๆและครอบครัวสร้างสังคมให้น่าอยู่ภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรมค่ะ พี่ราบคาบข่ายวันนี้เสนอตอนคอนเสิร์ตกองทัพบกบุกทุกภูมิภาคค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ราบภาพข่าววันนี้นะคะพิมพ์แต่งตัวแบบนี้แน่นอนว่าอยู่กันนอกสถานที่เลยค่ะ ใจกลางเมืองหลวงเลยค่ะพอได้ข่าวว่าวันนี้นะคะ มีพี่ๆทหารมาบุกใจกลางสยามเลยค่ะ ว่าแต่พิธีกรชายของเราอยู่ไหนคะเนี่ยไปตามหากันเลยค่ะ
ฮะโอฮะโอฮะโอ ฮะโอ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 
อะไรคะเนี่ย
ตอนนี้พี่กำลังมาชมคอนเสิร์ตครับกับมินิคอนเสิร์ต Army Street Performance ครับ
ค่ะ
โดยกองพันปฏิบัติการจิตวิทยาครับ ซึ่งพวกเขานะครับได้มามอบความสนุกความบันเทิงครบทุกรสชาติครบทุกสไตล์ครับ
ค่ะ
ซึ่งวันนี้นะครับพวกเขาก็มาบุกถึงสยามสแควร์ใจกลางเมืองแห่งนี้ครับ
โอ้พิมอยากดูแล้วค่ะพี่อาร์ตไปดูกันเลยดีกว่า
ครับ
โอ้โหพี่อาร์ตทหารนี่เขาทำอะไรได้มากกว่าที่คิดเลยนะคะเนี่ยได้ข่าวว่าตอนนี้เขามีคอนเสิร์ตชื่อว่ารักไทยหัวใจสี่ภาควงดนตรีกองทัพบกเพื่อประชาชน Smile Army โดยกองพันปฏิบัติการจิตวิทยาหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษพวกเขาตั้งใจเดินทางมามอบความสุขความสนุกให้พี่น้องทั่วประเทศเลยค่ะ
ใช่แล้วครับน้องพิมพ์ กิจกรรมการแสดงแบบนี้กองทัพบกได้จัดการแสดงดนตรีในพื้นที่กองทัพภาคที่ 1 ถึงกองทัพภาคที่ 4 ทั่วทุกภูมิภาค เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้สนุกเพลิดเพลิน แถมพวกเขายังได้แสดงถึงความภาคภูมิใจในความเป็นไทย รวมถึงให้พี่น้องประชาชนรู้จักทหารมากยิ่งขึ้น ในการปฏิบัติภารกิจเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ และประชาชน และเพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดี ที่ทหารจะได้ใกล้ชิดประชาชนด้วยครับ
บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาเอาบุญเดือนหกจุดบังไฟคอยฝนมันตกอ่อนวอนฟ้าคอยฝนมันตกตกแห้งแห้งให้บักแตงเป็นหน่วยตกอวยอวยให้บักกล้วยเป็นหวีโอ้ฮะโ
ครับอยากให้ช่วยแนะนำตัวด้วยนะครับ
ครับเอาแนะนำตัวนะครับ พวกเรา NCN Bo NCO Band ถูกแล้ว ร้อยตรีสุวิชาพรหมณีนะครับ หมวดเหล็กครับ เป็นประธานชมรมดนตรีโรงเรียนนายสิบทหารบกนะครับ เป็นวง NCO Band ครับผมครับ
แล้ววันนี้มีความรู้สึกอย่างไรครับ ที่ได้มามอบความบันเทิงให้กับทุกๆคนที่สยามสแควร์แห่งนี้ครับ
โอ้รู้สึกดีใจและเป็นเกียรติมากครับ ที่ทางงานเนี่ยเชิญ NCO Band ของพวกเรามาในงานนี้นะครับ แล้วก็ NCO Band เราเนี่ยมอบแต่พลังงานบวกให้กับทุกคนนะครับ คือ ทุกคนชอบ NCO Band เนี่ยมีความสุข เราก็มีความสุขนะโลกมีความสุข สบายใจได้ครับ
อ้ายยังหำฮอนคิดถึงเจ้า คิดถึง เจ้า
ครับและความรู้สึกของวันนี้นะครับที่ได้มาแสดงมอบความบันเทิงให้กับทุกๆท่านที่อยู่ในสยามสแควร์แห่งนี้รู้สึกอย่างไรบ้าง
วันนี้ต้องเรียกได้ว่ารู้สึกสนุกสนานมากๆเลย เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ ที่เรานั้นได้มาเล่นที่สยามสแควร์นะคะเห็นพี่น้องมีความสุขความสนุกสนานมีรอยยิ้มพวกเราก็มีความสุขเช่นเดียวกันค่ะ
ครับผมพวกเราวงสมายอาร์มี่จากกองพันปฏิบัติการจิตวิทยา สงครามพิเศษนะครับ ก็มี ที่จะ on tour นะครับไปทั่วประเทศเลยจนถึงวันที่ 13 มิถุนายนนะครับ ตอนนี้เราทัวร์ไปแล้วภาคอีสาน ภาคกลางบางส่วนนะครับ ก็จะไปภาคกลางอีกบางส่วนพี่น้องภาคใต้และภาคเหนือรอติดตามพวกเราได้นะครับ ติดตาม ศูนย์ประชาสัมพันธ์กองพันปฏิบัติการจิตวิทยาและทางช่องทางทาง TikTok นะครับ ช่องยิ้มกว้างครับผมไปติดตามกันนะครับ
โอเคค่ะ และนี่ก็คือภาพบรรยากาศการแสดงดนตรีที่กองทัพบก ได้จัดแสดงทั่วทุกภูมิภาคเลยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมติดตามผลงานของพวกเขาด้วยนะคะ วันนี้พี่ราบคาบข่าวและยิ้มกว้างขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
มาหมดน้ำกันสักครั้งกลับคืนมาลงเล่นต้มสักทีโอ้ฮะโอ้ ฮะโอ้ ฮะ โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้
มาถึงช่วงวันนี้ในอดีตแล้วนะคะ 25 เมษายน ร่วมรำลึกเหตุการณ์และเทิดทูนเรื่องราวสำคัญทางประวัติศาสตร์กับ We Are Soldiers ค่ะ 25 เมษายน พุทธศักราช 2402 เริ่มขุดคลองสุเอซในประเทศอียิปต์ เชื่อมต่อระหว่างเมืองพอร์ตเซอิดฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนกับเมืองสุเอซที่ฝั่งทะเลแดง มีความยาว 162 กิโลเมตร กว้างประมาณ 60-300 เมตร ใช้เวลาขุด 10 ปี เปิดใช้งานเมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 2412 คลองสุเอซออกแบบโดยแฟร์ดินอง เดอเลเซฟ นักการทูตชาวฝรั่งเศส ได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐบาลอียิปต์ และต่อมารัฐบาลอังกฤษเข้าซื้อหุ้นกรรมสิทธิ์ส่วนใหญ่ คลองสุเอซช่วยย่นระยะทางการเดินเรือระหว่างยุโรปกับเอเชียให้สั้นลงเป็นอย่างมาก ปัจจุบันมีเรือเดินสมุทรแล่นผ่านปีละกว่า 20,000 ลำ คลองสุเอซนับเป็นคลองขนาดใหญ่ที่ขุดขึ้นโดยฝีมือมนุษย์ 25 เมษายน 2148 สมเด็จพระนเรศวรมหาราช มีพระนามเดิมว่าพระนเรศหรือพระองค์ดำ เสด็จสวรรคต ขณะเสด็จยกทัพหลวงไปทางเมืองหางหลวง ทรงพระประชวรเป็นหัวระลอกหรือฝีขึ้นที่พระพักตร์แล้วกลายเป็นบาทพิษพระอาการหนักเมื่อวันที่ 25 เมษายน 2148 สิริพระชนมพรรษา 49 พรรษาเศษ ดำรงราชสมบัติ 14 ปี 271 วัน พระองค์ได้กู้อิสรภาพของไทยจากการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งแรก และได้ทรงแผ่อำนาจราชอาณาจักรไทยอย่างกว้างใหญ่ไพศาล 25 เมษายน 2510 พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพร้อมด้วยสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงเป็นเจ้าภาพจัดถวายพระกรยาหารค่ำแด่สมเด็จพระจักรพรรดิและสมเด็จพระราชินีฟาราแห่งอิหร่านณพระราชวังโกเลสตานประเทศอิหร่าน ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศอิหร่าน หมดเวลา We Are Soldiers แล้วนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ ช่วงต่อไปชมข่าวในพระราชสำนัก วันนี้ดิฉันปวีณาศรีบัวชุมและทีมงาน We Are Soldiers ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ